ครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อันนี้เป็นตอนที่สองนะครับของวัดไร่ขิงนะครับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมอันนี้จะพามาชมนะครับได้ยินข่าวว่าท่านหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ หล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณโนซึ่งมีความงดงามมากนะครับ จะพาเพื่อนๆมาดูมามาชมนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น แบบทำแบบท่องเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ นะฮะ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆนี่จะเป็นทางองค์มหาเจดีย์นะครับ สวยนะครับ วันนี้ก็มีคนมาเที่ยวชมนะครับเป็นวันอาทิตย์เป็นตรงกับวันแรงงานนะครับวันนี้นะครับ นะครับ ก็ พาองค์มากราบ ท่าน ผู้ บุกเบิกอำเภอสามพรานนะครับหรือว่าเป็นนายพรานนะครับนี่ นะครับประวัติ นะครับ นะครับนี่นะครับ ปันนะครับอำเภอ นะครับ นี้จะเป็นที่บูชาดอกไม้นะครับไปกราบสักการะพาเพื่อนๆมา กราบไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ซึ่งมีความสวยงาม ตะการตามากนะครับ อยู่ฝั่งทางนี้นะครับ อยู่ทาง ทิศเหนือของ หลวงพ่อไร่ขิงนะครับอันนี้นะครับสวยงามนะครับ นะ นะ กราบพาเพื่อนๆมากราบไหว้บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ที่วัดไร่ขิงนะครับอำเภอสามพรานนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้สวยงามมากนะเพื่อนๆนะครับ ไหว้ขอพรได้นะครับ อ่า นี่ก็เป็นคาถาบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับเพื่อนๆดูนะ อันนี้เป็นองค์มหาเจดีย์นะครับ มหาเจดีย์ ฝั่งนี้ก็จะมีพุทธศิลป์นะครับที่งดงามมากครับภายใน วัด ไร่ขิงนะครับ สำหรับผมก็ได้มานานแล้วนะครับวันนี้ครั้งนี้ก็ได้มาอีกครั้งหนึ่งครับ แต่มาครั้งนี้ก็แปลกตามากนะครับ เพราะว่าท่านได้สร้างพระมหาเจดีย์ ที่สวยงามนะครับ ครั้งนี้ จะเป็นองค์ ปู่องค์ย่าปู่พญานาคราชนะครับเพื่อนๆดูนะ เป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามมากนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูนะครับ สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆมาก็ได้นะครับ มาจากเพชรเกษมก็นั่งรถ แปดสี่นะครับเข้ามาถึงวัดเลยนะครับ สวยงามนะครับ นี่ นะ เทวดานะครับฝั่งนี้จะเป็นเทวดา นะครับ ศิลปะ หรือว่าเทพประจำวัน ทั้งเจ็ดวันนะครับฝั่งนี้เป็นเทวดาประจำวันเกิดนะครับ นี้ก็จะเป็น องค์ปู่ นาคราชนะครับ นาคปกนะครับเพื่อนๆ ปกนะ สถาปัตย์งามสวยงามมากนะครับ สวยนะครับศิลปะ สวยงามมากนะครับเพื่อนก็ เพื่อนๆอยากมาเที่ยวชมก็มาได้นะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับ เออ อันนี้ก็เป็นรูปช้างนะครับใครอยากมาเซลฟี่หรือว่า เซลฟี่ก็ มากันได้นะครับ นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ นะครับ พาเพื่อนๆไปชมนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณโน ซึ่งมีได้ข่าวว่าทาง วัดได้สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณโนขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับสวยงามนะครับ อ่า ตามไปด้วยกันครับ พาเพื่อนๆไปดูนะครับ
โดยจะได้ถวายเป็นทุนการศึกษา และผู้ที่ขาดโอกาสทางการศึกษา ทั่วทั้งประเทศไทย ที่
นี่ทางเข้า หน้า วิหารของหลวงพ่อไร่ขิงนะ ก็ จะมีที่ วัดอุณหภูมินะครับเพื่อนๆใครเข้ามาก็สแกนวัดอุณหภูมิก่อนเข้าไปภายในวัดนะครับภายใน วิหารหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ
ผู้ชายหรือได้ไงผู้ชาย
จุดล้างมือนะครับก็จะมีก่อนเข้าวัดก็จะมีล้างมือนะครับ ไปดูนะครับ วัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อไร่ขิง หรือว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ซึ่งท่านกำลังหล่อแล้วครับ นี่ก็จะมีจุดเทียนลอยน้ำนะครับ จุดเทียน ลอยน้ำนะครับ เทียนลอยน้ำประจำวันเกิดนะครับ ลอยเคราะห์ลอยโศกนะครับ ลอยเคราะห์ลอยโศกไป เพื่อให้มีแต่สิ่งดีๆงามเข้ามาหาตัวเรานะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ สวยครับ เป็นเทียนลอย น้ำประจำวันเกิดนะครับ เอ จุดเด่นนะครับ มาถึงแล้วครับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ นี่ ท่านหล่อมาแล้วนะ หน้าตักขนาดสามสิบสองนิ้วนะครับ อยู่ด้านนอกนะ พาเพื่อนๆไปชมนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ อ่า นี่เป็นผ้ายันนะครับ ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ รุ่นราบผลพูนทวีรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับนี่ นะฮะ เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับสวยงามมากครับเพื่อนบูชาแผ่นละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับดูได้นะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับสวยงามมากนะครับ นะครับ สวยจริงๆครับวันนี้ เออ รับผลพูนทวีครับ เป็นผ้ายันข้างหลังจะเป็นรูปหลวงพ่อไร่ขิงนะครับแล้วก็ องค์ด้านหน้าก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับเพื่อนๆ นี่แผ่นเล็กนะครับบูชา สี่สิบเก้าบาทนะครับแผ่นเล็กนะครับ นะครับผ้ายันหลวงพ่อวัดไร่ขิงแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ เพื่อนก็ นะฮะ อืม มาถึงจุดเด่นกันแล้วครับ มาถึงจุดเด่นแล้วครับ นี่นะครับ สวยครับเนี่ย สวยงามมากครับ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ไร่ชิงพอไร่ขิงท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยครับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับใส่กรอบทองนะครับสวยงามมากนะครับ บูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ นะครับนี่ดูนะ ท้าวเวสสุวรรณโนวัดไร่ขิงนะครับเนี่ยท่านกำลังรอ หรือว่าปลุกเสก เพิ่งเสร็จนะครับ บูชาเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ เลี่ยมกรอบไมคอนพิเศษนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ก็ อยาก เข้าบูชาก็เดิน ทางมาได้นะครับสักการะ นี่ องค์หล่อนะครับห้าร้อยบาทนะครับเนี่ย องค์ละห้าร้อยบาทนะสวยครับเพื่อนๆเลี่ยมกรอบทองนะครับผ้าหวายนะครับ นะ มาดูนะครับ นี่นะครับ จุดเด่นจุดสวย นะครับ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณโนรมดำนะครับเพื่อนๆบูชาองค์ละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนี่นะ บูชาองค์ละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับสวยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นะ อันนี้ก็ รูปหล่อนะครับท้าวเวสสุวรรณโนนะครับเลี่ยมกรอบทองไมคอนนะครับเพื่อนๆนะครับเลี่ยมกรอบทอง เลี่ยมกรอบทองไมคอนนะครับ องค์ละเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนี้ องค์ละเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ กรอบไมคอนนะครับสวยนะครับ อืม ตัวนี้จะเป็น รูปหล่อนะครับชุบทองนะครับ ชุบทองบูชาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอันนี้เป็น ชุบทองนะครับองค์ละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อนะครับลอยองค์นะครับ เนี่ย
เนี่ย
สวยนะครับ
เนี่ยอยู่ฝั่งนั้นเล็กๆเนี่ย
นะครับ
นี่นี่
ลูกนั้นมึงไม่มัน
เนี่ย อันนี้หลวงพ่อวัดไร่ขิงอันนี้หลวงพ่อวัดไร่ขิง
เออสวยครับนี่สวยงามมากครับ
นี่
อืม อันนี้บูชาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ใช่ งั้นงั้นทอง
ตัวนี้จะเป็นแบบเหรียญดาวนะครับห้าแฉกนะครับ
เนี่ยห้าร้อย
ว่าวนะครับว่าวจุฬามณีนะครับเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับเพื่อนๆนะนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
เอาไหม
นะ
เอาไหม เดี๋ยว
สวยนะครับ
แตงโม
เออ อันนี้เล็กนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ยันเพชรกลับนะครับเนื้อทองแดงขัดเงานะครับ สร้างสองหมื่นเหรียญนะครับอันนี้ หนึ่งร้อยบาทนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อันเดียวกัน
นี่รุ่นตัวสองพันถึงนี่สองพัน
ว้า
อันนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆ
เออนี่ที่รุ่นรุ่นแรก
รุ่นแรก
รุ่นแรกก็เป็นสองพันเลย
อันนี้ เพิ่งสร้างเนี่ย
เพิ่งสร้างรุ่นแรก
เนี่ย
สวยงามนะครับนี่
ถ้าวันเกิดมีไหม
เหรียญยันพันเพชรจะกลับนะครับ
ถ้าวันเกิด
เนื้อตะกั่วทองทิพย์นะครับ หนึ่งพันบาทนะครับอันนี้ร่วมบุญนะครับเททองหนึ่งพันบาทนะครับ เนื้อตะกั่ว รองพิมพ์นะครับหน้ากากกระไหลทองนะครับอันนี้หน้ากากกระไหลทองบูชาเช่าบูชาก็องค์ละหนึ่งพันบาทนะครับเพื่อนๆนะนะ นะฮะ นี่เป็นเบอร์ชัวร์นะฮะสวยงามมากครับ เป็นเบอร์ชัวร์นะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ เบอร์ชัวร์ห้าสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆเออลาภผลพูนทวีรุ่งเรือง ร่ำรวยนะครับ นี่ สวยงามนะครับ อืม นะ
ที่ใบเช็ค
พุทธศิลป์สวยงามมากครับเพื่อนๆนะ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ รุ่นพุทธศิลป์นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนสร้างคลิปนะครับ สวัสดีครับ